เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่นะครับอำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายก็จัดการแข่งขันกีฬาชุมชนเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ ครั้งที่ขออภัยฮะประจำปี 2557 นะฮะภายใต้ชื่อชุมชนเกมครับ ที่โรงพละศึกษาเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนะฮะนายพรชัยปุริวัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่เนี่ยได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชนเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ประจำปี 2557 นะฮะภายใต้ชื่อชุมชนเกม ซึ่งมีการเดินขบวนพาเหรดเริ่มตั้งแต่บริเวณสี่แยกพาณิชย์นะฮะถึงหน้าปั๊มน้ำมันซันโก้นะครับรวมระยะทาง 1 กิโลเมตร ทั้งนี้นะฮะเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนสนใจการเล่นกีฬาด้วย การออกกำลังกายฮะพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยการเล่นกีฬา เพื่อความมีระเบียบวินัยนะครับความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยนะครับแล้วก็รู้รักสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะด้วย เพื่อส่งเสริมให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และเพิ่มทักษะความรู้ประสบการณ์ด้านกีฬาแก่ประชาชนนะฮะ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะมีนักกีฬาและประชาชนร่วมทำการแข่งขันทั้งสิ้นทั้งหมด 8 ชุมชน ได้จัดให้มีการแข่งขันในกีฬา 3 ชนิดนะฮะประกอบด้วยวอลเลย์บอลทีมผสมชายหญิง เซปักตะกร้อทีมชายนะฮะและเปตองทีมผสมชายหญิงนะฮะนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกองเชียร์อีกด้วยนะครับ